สวัสดีครับ อ่ะอยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับผมปานฟันแฟมิลี่นะครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผม เอฟ ซี อ่าทุกท่านเลยนะครับวันนี้ได้ พาแม่หญิงนะครับผมมาอาบ อ่าน้ำมูลนะครับผมที่หมู่บ้านสลานะครับวันนี้ก็ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับผม โอ้เมื่อไหร่จะตกสักทีเนาะฝนเนี่ย <laughs> พอชุ่มฉ่ำหน่อยนะครับพอ อ่ามีหญ้า ชุ่มฉ่ำเขียวๆหน่อยนะครับนี่หญ้าแห้งเหี่ยวหมดแล้ว <laughs> โอ้ค่อนข้างที่ร้อนมานะครับ เป็นอาทิตย์แล้วนะครับผมนี่ โอ้ ตอนนี้ ดูแม่หญิงเล่นละ เล่นละ เมื่อกี้แช่เป็นชั่วโมงเลยนะครับผมแล้วก็ขึ้นไป ทาแป้งนะครับผมแล้วก็ ได้ให้น้องลง มาเล่นใหม่นะครับโนนแป้งยังอยู่บนตัวอยู่เลย <laughs> เต็มตัวเลย <laughs> โอ้ นะครับนี่สบายใจเขานั่นแหละสดชื่นนะครับผม เอ็ม เอ็ม ซี อ่ะดู อ่ะผ่อนคลายผ่อนคลายคลายร้อนเขา อ่ะปล่อยให้เขาแบบอ่ะเต็มที่หน่อย <laughs> ปล่อยเขาอิสระหน่อยนะครับผมนี่การเล่นน้ำของแม่หญิง เอาแล้วนะครับผมคอยดู ดูครับผม เอาแล้วโอ้โอ้โอ้ เอาแล้วเย็นสบายใจนะครับ ดูฝั่งนู้นก็มี ช้างสองเชือกนะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมก็จะมี แม่กำไลนะครับผมแล้วก็แม่ผักบุ้งนะครับอยู่ฝั่งนู้นเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนู้นก็จะเป็น ฝั่งนู้นนะครับผมก็จะเป็น แม่ของน้องอึ่งอ่างนะครับ น้องเล็กนะครับผมแล้วก็คุณป้า อ่ะยายคำหมื่นนะครับผมแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะมี อ่าแม่ของแสงจันทร์นะครับน้องลำไยอ่าแล้วก็พลายไมเคิลนะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับ โอ้แม่หญิงอยู่ฝั่งนี้ อ๋อเล่นสบายเลยนะครับผม ถอย ถอยเลยจะไปไหน แช่ตัวก่อน ตักเป่าดิ เป่า ตักเป่าให้พ่อดูก่อนถอยตักเป่าก่อน ไม่ใช่ตักเป่าก่อนตักเป่าตัก ตัก ไม่ใช่ตักเป่าแม่หญิงตักเป่า ตักเป่า เป่า เอาไหมเอาไหมเอาไหมถอยถอยก่อนถอยตักเป่า เป่า อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งตักเป่า ตักเป่าตักเอาไหมเอาไหมดีๆตัก ตักเป่า เป่าเลยเป่าเป่า เป่า สวยๆเป่าเลย <laughs> ไหนเป่า อ้าวอ้าวอ้าว กินอะไรนั่น เอาไหมดิตักเป่าเลยตักเป่า โอ้ย เอาละให้เป่าเราไปเล่นละ เอา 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 ถอยเดี๋ยวก่อน ถอย ยังไม่ได้ถูตัวเลย ยังไม่ได้ขัดเลย อ่า เออ เอาตัวเหาะ อาเจ๊งเหาะได้ดู ฮะ ตัวเด้หนึ่งดะตัว เอา เออ กี่เด้กี่กี่ละ อู้ มวยกล้ามกี่ละ เออ โอ้ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปของครอบครัวน้องปานขวัญนะครับอ่ะเดี๋ยวพ่อควานขออนุญาตอ่ะขัดแม่หญิงก่อนขัดตัวนะครับ บ๊ายบายครับ